นะครับ มาจอบเบิ่งสองตายายนี่นะครับ มาเหมือนซุ่มเลยครับ มีแต่ซุ่มผมเลย โอ้ย
มาเมื่อชุ่ม
ปูไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
หากินกุ้ง
ฮะ
หากินกุ้ง
บ่มื้อนั้นกินปลาซิวนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งคลิปเนาะครับ <laughs> มื้อนี้บ่มักใหญ่โตนะครับ ซุ่มผมนี่
หากินกุ้งกินซิวบ่มักของใหญ่
อ๋อ
ของใหญ่มันขายยาก
บ่
ของน้อย
อ๋อ
ขายง่าย
บ่
ได้มื้อละ 5-6 โลพอได้ขายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ขายก็แค่โลละ 200
โอ้ เอาอีกแล้วครับ
เองได้นี่ กันเอง
นี่นะครับ
บ่กันเองโล 3 พุ่นเด้
ครับผม เบิ่งเอานะครับ ท่านผู้ชม ซุ่มผมบ่เว้าใหญ่ดอกครับ
บ่หากินปลาใหญ่ บ่เบียดเบียนปลาใหญ่
ครับ
เบียดเบียนแต่กุ้งกับซิว
อ๋อ เบิ่งชมบรรยากาศนะครับ อยู่ข้างๆ บ้านนี่แหละครับ
เฮ้ย สิตกดินพอดี
โอ้ นี่นะครับ น้องสาวนะครับ สาวไก่ สาวไก่นะครับ อ้าว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย นี่นะครับ ทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ผู้เฮ็ดกับข้าวนะครับ ผู้ส่งกาแฟให้นะครับ มาเฮ็ดอิหยังนะครับ ยังบ่ทันฮู้กันเลยครับ ย่างไปย่างมาเห็นเขามาทางนี้หลายๆ ก็เลยมา
กับมื้ออื่นเช้า ว่าสิมาบ่
บรรยากาศแลงๆ นะครับ ช่วงแลงๆ